ขอบสนาม INSIDE ในวันนี้เราคงจะกล่าวถึงใครไม่ได้นอกจากนักเตะที่เป็นกระแสฮอตฮิตติดลมบนที่สุดแล้วในชั่วโมงนี้ ใช่แล้วครับเขาเป็นนักเตะคนใหม่ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสดๆร้อนๆเอนริเก้ คาเซมิโร่นักเตะที่ได้ชื่อว่าเป็นกองกลางตัวรับระดับโลกจากสโมสรเรอัลมาดริดผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จมากมายของทีมราชาชุดขาว แต่คุณรู้หรือไม่ครับว่าคาเซมิโร่นั้นครับไม่ได้ตั้งใจจะเกิดกำเนิดเกิดขึ้นมาเพื่อจะมาเล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับครับแต่ว่ามันเกิดเหตุจำเป็นบางอย่างออกจะฮาๆอยู่สักหน่อยเรื่องราวมันเป็นอย่างไรวันนี้ขอบสนาม INSIDE จะมาเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวนี้ต้องย้อนกลับไปตอนที่คาเซมิโร่ยังเด็กอายุ 12 ขวบนะครับวันนั้นเนี่ยเจ้าหนูคาเซมิโร่ได้เดินทางไปทดสอบฝีเท้ากับทีมเยาวชนเซาเปาโลในบราซิลซึ่งตอนนั้นนะครับก็มีนักเตะหนุ่มๆเข้ามาสมัครมากมายครับความตั้งใจของคาเซมิโร่เนี่ยเขาออกมาให้สัมภาษณ์ไว้ว่าตอนนั้นเนี่ยผมเล่นตำแหน่งกองหน้าผมคิดว่าตัวเองเล่นได้ดีพอ รูปร่างสูงใหญ่กว่าเพื่อนร่วมรุ่นด้วยกันแล้วก็ทำประตูได้มากมายจากลูกโหม่งนะผมว่าผมดีพอแต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อเห็นจำนวนผู้สมัครตำแหน่งกองหน้าครับคาเซมิโร่ก็คิดใหม่ครับเพราะว่าโค้ชเนี่ยเขาถามว่าเฮ้ยใครจะลงคัดตัวตำแหน่งกองหน้าบ้างปรากฏว่าณเวลานั้นที่โค้ชถามครับมีเด็กจำนวน 50-60 คนชูมือขึ้นพร้อมกันซึ่งจังหวะนั้นครับคาเซมิโร่ยืนมองเห็นแล้วก็ประเมินว่าโอ้โหกองหน้าคู่แข่งเยอะเขาก็เลยล้มเลิกความคิดจะเป็นกองหน้านับตั้งแต่วันนั้นเลยครับจากนั้นครับโค้ชก็ประกาศแต่ละตำแหน่งครับไล่มาเรื่อยๆนะจนมาถึงตำแหน่งกองกลางตัวรับซึ่งหลังจากที่โค้ชเนี่ยประกาศถามว่าใครจะมาคัดตัวตำแหน่งกองกลางตัวรับบ้างตอนนั้นครับมีเด็กชูมือประมาณแค่8คนครับทำให้คาเซมิโร่ครับเกิดฉุกคิดได้ว่าเฮ้ยคู่แข่งน้อยเว้ยก็เลยตัดสินใจว่าโอเคจากนี้ต่อไปกูจะเล่นตำแหน่งกลางรับสุดท้ายคาเซมิโร่ก็ได้คัดตัวตำแหน่งนี้ไปแทนครับเพื่อโอกาสสมหวังที่มากขึ้นและระหว่างที่เข้า session ทดสอบฝีเท้าครับโค้ชที่จำคาเซมิโร่ได้ก็มาทักว่าเฮ้ยไอ้หนูโทษทีนะมึงมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอ่ะมึงไม่ได้สมัครตำแหน่งกองหน้าหรอกหรอซึ่งคาเซมิโร่ครับก็ตอบกลับไปด้วยความน่ารักครับว่าไม่ละครับโค้ชตอนนี้เนี่ยผมคือกองกลางตัวรับครับและผมจะทำมันให้ดีที่สุดแน่นอนล่ะครับว่าสุดท้ายคาเซมิโร่ก็ได้เริ่มต้นกับการเล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับก่อนที่จะยกระดับตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆจนกลายเป็นนักเตะตัวหลักของเซาเปาโลสุดท้ายครับเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่แห่งลาลิก้าสเปนครับเห็นฟอร์มเข้าแล้วก็ไปดึงตัวมาจนคาเซมิโร่เนี่ยเป็นส่วนสำคัญของการคว้าแชมป์ของเรอัลมาดริดมากมายตลอด 10 ปีที่ผ่านมาซึ่งก็น่าสนใจแหละครับว่านับจากนี้คาเซมิโร่กับบทบาทการเป็นนักเตะของแมนยูกับการมาค้าแข่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษณช่วงเวลา 30 ผลงานจะน่าตื่นตาตื่นใจสมกับที่เด็กผีรอคอยหรือไม่อีกไม่นานเราได้รู้กันแน่นอนครับและนี่คือทั้งหมดของขอบสนาม INSIDE หากดูและชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆกดให้ขอบสนาม INSIDE หน่อยนะจ๊ะ